สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในแปลงของ อาพุทรานะคะ เดี๋ยวพามาดูว่าต้นตอที่เราปลูกไว้แล้วค่ะ แข็งแรงแล้ว แล้วก็เอายอด อาพันธุ์ดีมาเสียบยอดนะคะ ดูว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูต้นนี้ค่ะ อ่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือต้นตอนะคะ เขาก็มี กิ่งมาสองกิ่ง เนี่ยค่ะ เราเสียบยอดกิ่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากที่เราเสียบยอดนะคะ แตกยอดขึ้นมาละ เนี่ยค่ะ อันนี้มาจาก ยอดนี้ก็คือมาจากกิ่งที่เรานำมาเสียบยอดนะคะ อันนี้ติดค่ะ แล้วก็แตกยอดขึ้นมาสวยงามแล้วค่ะ พันธุ์นี้เป็นแดงอินเดียค่ะ เราใช้การเสียบยอด พอติดเราก็ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดต้นนี้ออกไป เพราะว่า อันนี้เราได้ต้นพันธุ์ดีละ แตกยอดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวให้เขาแข็งแรงเติบโตขึ้นอีก สักระยะหนึ่ง เราก็จะตัดต้นตอนี้ออกไปเลยนะคะ เราก็จะเอาไว้แค่ต้นเดียว การเสียบยอดของเราก็คือ เราตัดค่ะ เราตัดต้นตอ นะคะ ตัดต้นตอออก แล้วเราก็เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบข้างบน นะคะ แล้วก็พันไว้ แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาค่ะ ต้นนี้สำเร็จนะคะ ได้มาหนึ่งต้น เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นตอใหญ่มากเลย ต้นตอแข็งแรงมากเลยค่ะ อันนี้เรา เสียบข้างค่ะ เสียบด้านข้าง สังเกตว่า เขากำลังแตกนะคะ เนี่ยค่ะ เขากำลังเป็นตุ่มๆออกมาแล้วค่ะเนี่ย ออกยอดเล็กๆออกมาแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทะลุ พลาสติกออกมานะคะ เดี๋ยวเราคงได้ กรีดพลาสติกอีกนิดนึงช่วยเขาค่ะ ให้เขาได้ แตกยอดทะลุออกมาได้ อ่า ต้นนี้ก็ติดนะคะ ต้นนี้เสียบข้างค่ะ ดูต้นตอเขาค่ะ แข็งแรงมากเลย ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นแข็งแรง ไป ต้นต่อไปค่ะ โอ้โห ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นตอสูงมากเลยค่ะ โอ้ ลำต้นใหญ่นะคะ ลำต้นใหญ่แข็งแรงมากเลย ต้นนี้ อ่า ต้นนี้ก็ติดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เสียบข้างเหมือนกัน แตกยอดออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทะลุพลาสติกออกมาแล้ว อ๋อ ถือว่าการ ขยายพันธุ์โดยการเสียบ ยอดเสียบข้างของเราวันนี้ นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยค่ะ แตกยอดออกมาแล้ว เดี๋ยว เมื่อเขาแตกออกมาแข็งแรงนะคะ ต้นตอนนี้เราก็จะตัดทิ้งไป โอ้โห ดูลำต้นเขาค่ะ ใหญ่แข็งแรงมากเลยค่ะ สูงมากค่ะต้นนี้ โอ้โห ดูค่ะ เราปลูกต้นตอไว้ สี่สิบต้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอา พุทราสายพันธุ์ดีมา เสียบยอดนะคะ คิดว่าสองแถวนี้จะ ปลูกเป็นพันธุ์แดงอินเดียค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ติดนะคะ ที่เราเห็น ยอดสองยอดนี้เป็น เป็นของต้นตอเองนะคะ นี่ค่ะ เราเสียบยอดตรงนี้ ยอดไม่ติดนะคะ ตายไปแล้ว ตายไปแล้วก็เลยได้เอาออก เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบยอดใหม่นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นยอดที่แตกขึ้นมาของต้นตอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัด นะคะ ตัดออกแล้วเราก็จะเสียบยอดใหม่ทีหนึ่งนะคะ ต้นนี้ไม่ติดค่ะ ต้นนี้ อ๋อ ต้นนี้ ต้นนี้เคยมาดูแล้ว อ่า จริงๆแล้วเขาแตกยอดแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่ว่าเขาไม่สามารถทะลุพลาสติกออกมาได้อะค่ะ คิดว่าจะมา กรีดพลาสติกเปิดให้เขาออกมา แล้วก็ลืม ตอนนี้ยอดเขาก็ ดูเป็นเหี่ยวๆอะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ยอดเขา ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เดี๋ยวรอ ดูอีกสักระยะหนึ่งนะคะ กรีดพลาสติกออกแล้ว เดี๋ยวไว้สักระยะหนึ่งดูว่าจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็คงต้องทำใหม่ อ่า เพราะต้นเขาก็แข็งแรงอยู่ค่ะ ช่วงเช้าอากาศเย็นสบายค่ะวันนี้ อ่าต้นนี้ต้นนี้ก็ไม่ติดนะคะตัดออกไปแล้วเดี๋ยวทำใหม่ค่ะต้นนี้ ลำต้นก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะ ก็มีติดบ้างไม่ติดบ้างนะคะ ต้นไหนที่ไม่ติดแล้วก็ทำใหม่ นี่ต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็ แตกยอดออกมาแล้วค่ะต้นนี้ก็ติดแล้วค่ะ ต้นตอก็แข็งแรงเหมือนกันนะคะลำต้นใหญ่เลยสูงใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราใช้ต้นตอ พื้นบ้านนะคะ เขาลำต้นแข็งแรงหาอาหาร ได้ดีแล้วเราก็เอาต้นพันธุ์ดีมา ติดตาหรือว่ามาเสียบยอดนะคะแล้วแต่ ว่าใครจะทำแบบไหนนะคะ อ่าอันนี้ต้นนี้ก็ติดเหมือนกัน แถวนี้ทั้งแถว เราจะ ติดตา พันธุ์แดงอินเดียค่ะ ต้นนี้ไม่ติดค่ะ ต้นนี้ไม่ติดยังไม่ออกมานะคะ เพราะดู ยอดที่เอามา ทาบแล้วเนี่ยเอามาเสียบแล้วเนี่ยยังเขียวอยู่นะคะแสดงว่าเขายังไม่ออกมา เดี๋ยวรอดูอีกสักระยะหนึ่ง ให้ดูต้นตอค่ะ ดูต้นตอแต่ละต้นนะคะ สูงใหญ่แข็งแรงมากเลยค่ะ รกมากเลย หน้าฝนก็หญ้าขึ้นเร็วค่ะก็ทยอยตัดไป นี่ค่ะสองแถวนี้ก็คิดว่าจะ อ่า เสียบยอดพันธุ์แดงอินเดียค่ะ แล้วก็ แถวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราปลูก เลี้ยงต้นพันธุ์ดีเอาไว้ หลายพันธุ์ค่ะ ทั้งหยกขาวหิมะขาว นะคะก็มี พันธุ์น้ำอ้อยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามา เสียบยอดนะคะแถวต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวจะ มาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะว่าที่สวนมีอะไรบ้างและเราทำอะไรบ้างตอนนี้ ขอบคุณมากค่ะ